สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับผมเจแปนชาแนลนะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่ผมในรายการของเก่าเหลาใหม่ วันนี้จะมาเหลาเป็นทางด้านของเหรียญเหล็กโคโครินะ เป็นเหรียญเหล็กโปเกมอนนะครับ เป็นของแถมจากขนมโคโครินะ มีด้วยกันทั้งหมดร้อยกว่าแบบเลยนะครับสำหรับผมมีด้วยกันทั้งหมดแค่ สี่สิบเอ็ด แบบเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมมีเหรียญอะไรกันบ้างนะครับ ขนมนี้ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในบรรดาเหรียญเหล็กนี้จากโปเกมอน XYZ นี่ผมจะมีตัวละครไหนโหดๆเทพๆกันบ้างนะครับ ในโปเกมอน XYZ นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญเหล็กโคโครินะครับ จริงๆมีด้วยกันทั้งหมดหลายแบบมากๆนะครับ แต่ว่าผมได้มาแค่ไม่กี่แบบนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้สะสมมากนะ อีกอย่างผมไม่ค่อยได้กินขนมโคโคริในช่วงนั้นนะครับ ก็เป็นเหรียญโปเกมอน XYZ ที่ถือว่าสวยงามเลยนะครับ เอาไว้เก็บสะสมก็เท่ไปอีกแบบเลยนะครับ นี่ครับ แต่ละเหรียญก็ รูปร่างนะครับ ก็เป็น เหรียญเล็กๆนะ นี่แล้วก็มีเป็นตัวโปเกมอนนะครับ แล้วก็ฉากด้านหลังนะเป็นสีต่างๆนะแล้วก็จะมีหมายเลขนะครับ เป็น number อย่างเช่นอันนี้ number สี่สิบสาม นะ สามารถที่จะเอามาเรียงหมายเลขกันได้นะครับ ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งยันหมายเลขแบบ เก้าสิบ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีก็อย่าลืมเอามาแชร์กันใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ว่าเอ้ยมีลายไหนมีกี่แบบอะไรอย่างนี้นะครับ และสำหรับคลิปหน้ารายการของเก่าเหลาใหม่จะมาเหลาเป็นทางด้านของของเล่นอะไรอีกในเมื่อก่อนนะครับ จะมา rerun ให้เพื่อนๆดูเป็นของเล่นชิ้นไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ช่อง เจแปนชาแนล ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนในคอนเทนต์วิดีโอถัดๆไปของช่องนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ